ไม่ส่งค่ะเฮามาเห็นอ่าอปุ่มเคและเห็นลิเขียวจ้อมกันค่ะเนาะอันคู่ที่สอนกว่าไหนเนี่ยมันตีป้าเจึงหนังเลื้อนขันค่ะเนาะมันตีป้าลิเขมันยาวก็โตลิกมันเจึงค่ะเนาะอ่ามันตีเหมือนเจึงไหนค่ะเนาะ
我二十七
มันนี่มีเจึงไหนค่ะเนาะอ้าวอันนังสุดแต่ไหนใครแนะนำลูกเห็นนังเขาอ่าผังหังอปุ่มอันไหนค่ะเนาะอ๋อเจึงไหนค่ะเนาะอันอปุ่มอันไหนไหนไหนสั่งว่าลูกเห็นเขาใครเกาเงามันไหนก็เตรียมหาเอาค่ะเนาะที่เตรียมหาอันไหนในคู่ที่มาเนชื่อมันค่ะเนาะเตรียมหาชื่อมันไหนเฮามาด้วยที่ไหนค่ะเนาะอันไหนค่ะอันไหนค่ะเนาะอ่า เอช เอส เค วัน ในค่ะเนาะไหล้วนเดอกู้ชื่อค่ะเนาะอ่าในก็ครูก็ต้องโหลดออกมาดีในอินเทอร์เน็ตค่ะเนาะอ่าสั่งว่าใครก็เงามันในก็เป็นอันไหนค่ะเนาะอ่าในเฮาที่เห็นกว่าปลุกนาในค่ะเนาะมาเห็นจอมกันค่ะ